ท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาขอร่วมอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านประธานคะก่อนที่ดิฉันจะเริ่มอภิปรายดิฉันต้องขอใช้เวลาตอนต้นนี้สอบถามไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่า เมื่อคืนนี้ ก่อนนอน ท่านได้นอนคิดหรือไม่ว่าการที่เราประชุมผ่านไปแล้ว1วันได้เกิดประโยชน์อะไรให้กับพี่น้องประชาชนบ้าง สิ่งที่ท่านนำมาพูดคุยกันในสภานี้ สามารถที่จะหาทางออกให้กับประเทศไทยได้จริงหรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าท่าทีของพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล ไม่เปิดใจรับฟังข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนเลย รวมถึงการตอบคำถามของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีไปในทางที่หาทางออกให้กับประเทศไทยได้ ทำไมดิฉันถึงกล่าวอย่างนั้นคะท่านประธาน ดิฉันต้องเรียนว่าญัตติที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่นี้เดิมที จะถูกเสนอโดยพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยนำข้อเรียกร้องของประชาชนเข้ามาพูดคุยกัน แต่กลับกันค่ะญัตติที่ถูกเสนอโดยฝ่ายรัฐบาลดูเหมือนว่าจะเป็นการซ้ำเติมประเทศไทยและปัญหาที่เกิดขึ้นให้มากยิ่งขึ้น ทำไมดิฉันต้องกล่าวอย่างนั้นคะดิฉันต้องขอเรียนถามท่านประธานฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าก่อนที่ท่านจะลงนามในญัตติท่านได้อ่านข้อความในนั้นบ้างหรือยัง ท่านได้สำรวจดูไหมว่าข้อความที่นำเสนอเข้ามาในวันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนข้างนอกได้เรียกร้องและกำลังหาคำตอบให้กับประเทศไทยหรือเปล่า ดิฉันไม่เห็นตามนั้นเลยค่ะดิฉันเห็นแต่ข้อความที่ใส่ร้ายกล่าวหาผู้ชุมนุมว่าทำให้เกิดความวุ่นวาย ดิฉันเห็นว่ามันเป็นการลาดน้ำมันลงบนกองไฟรวมถึงลาดน้ำมันใส่พี่น้องผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ด้านนอกด้วยซ้ำ ข้อที่1ค่ะของญัตติได้กล่าวว่าการชุมนุมอาจนำมาซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ท่านประธานคะ ในข้อเท็จจริงแล้ว เราไม่พบการติดเชื้อจากการรวมตัวกันที่ผ่านมาเลยเป็นเวลามากกว่า3เดือนที่พี่น้องเกิดการชุมนุมกันนั้นเราไม่มีการพบเชื้อในพื้นที่ชุมนุมแตกต่างกันค่ะหน้าที่ที่จะป้องกันนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะไม่ให้เชื้อจากภายนอกประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยได้และมีการควบคุมตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ถึงจะเป็นวิธีที่เรียกว่ารัฐบาลจริงใจในเรื่องของการแพร่ระบาดของการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 มากกว่า ในข้อที่ 2 ค่ะเรื่องความไม่เรียบร้อยในวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์อ้างว่าเป็นความผิดของประชาชนทั้งที่ควรจะเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอารักขาความปลอดภัยมากกว่าที่จะมากล่าวร้ายกับผู้ชุมนุม ข้อที่ 3 พลเอกประยุทธ์ร้องหาความเป็นธรรมให้กับตนเองโดยกล่าวหาว่าผู้ชุมนุมกระทำผิดกฎหมายเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายจึงต้องใช้ความรุนแรงเข้าควบคุม นอกจากนี้ยังข่มขู่ผู้ชุมนุมว่า ทำให้เกิดความรุนแรงและอาจจะมีการปะทะกันระหว่างผู้เห็นต่างจนมีการตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนที่ออกมาสร้างความรุนแรงนั้นเป็นเครือข่ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกพ้องหรือไม่ ดิฉันจึงเห็นว่ายติที่เสนอเข้ามา ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาของรัฐบาลทั้ง3ข้อไม่ใช่ปัญหาของผู้ชุมนุมเลยค่ะ รัฐบาลไม่ควรใช้รัฐสภาแห่งนี้ลบล้างแก้ต่างความผิดของตนเองแต่ต้องจริงใจในการที่จะแก้ปัญหาจริงๆอย่าใช้เสียงข้างมากลากไปอย่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้กล่าวเองณที่สภาแห่งนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้คืออะไร แต่ที่เราขาดไปนั่นก็คือความจริงใจที่จะหาทางออก สิ่งที่รัฐบาลควรทำตอนนี้คือต้องมานั่งคิดว่าจะทำอะไรให้กับประเทศชาติและประชาชนได้บ้างไม่ใช่คิดว่าจะหาวิธีจัดการกับผู้เห็นต่างอย่างไร ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เคยกล่าวหาใครๆว่าทำให้บ้านเมืองเกิดความเดือดร้อนเกิดปัญหาเคยบีบบังคับให้ผู้รักษาการอดีตนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง ถึงขั้นว่าตนเองต้องฉีกรัฐธรรมนูญ อ้างว่าเพื่อรักษาความสงบในชาติและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นผู้นำรัฐบาลบริหารประเทศให้ตกต่ำมาตลอด6ปีไหนคะความสงบที่ท่านพูดถึง เวลาที่ท่านเคยบอกว่าขออีกไม่นานบัดนี้มันนานเกินไปแล้วค่ะประชาชนไม่สามารถที่จะทนท่านได้อีกต่อไปแล้ว นอกจากว่าพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและยังต้องชดใช้สิ่งที่ตัวท่านเองเคยทำไว้ด้วย การเรียกร้องของผู้ชุมนุมค่ะมีมาอย่างต่อเนื่องทุกครั้งเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยจนเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมที่แยกปทุมวันมีการสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงและไม่เป็นไปตามหลักสากล มีการฉีดน้ำความดันสูงผสมสารเคมีเข้าตรงตัวผู้ชุมนุมชี้ให้เห็นถึงว่ารัฐบาลไม่เพียงแต่ไม่ฟังข้อเรียกร้องของประชาชนแต่ยังพร้อมที่จะใช้อาวุธหนักกับผู้เรียกร้องทางการเมืองที่ไม่มีอาวุธใดๆ หรือผู้เห็นต่างได้ทุกเมื่อ มีนิสิตนักศึกษาได้รับบาดเจ็บถูกรัฐควบคุมตัวถูกตั้งข้อกล่าวหาร้ายแรง การตัดสินใจใช้ความรุนแรงของพลเอกประยุทธ์ต่อผู้ชุมนุมถือเป็นความผิดพลาดอย่างยิ่งและวันนี้ ดิฉันต้องผิดหวังอย่างยิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่นานาชาติทำกัน ท่านต้องคิดเสียใหม่และท่านไปมองผู้ชุมนุมนะคะเขาชุมนุมโดยสงบและไม่มีอาวุธใดๆไม่ได้ก่อเหตุเกิดความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นรัฐไม่ควรที่จะใช้วิธีที่รุนแรงปราบปรามเขาค่ะดิฉันขอให้พวกท่านคิดใหม่เพื่อที่เราจะได้หาทางออกร่วมกันด้วย หลังจากนั้นค่ะจำนวนผู้ชุมนุมก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมายและรวดเร็วแม้พลเอกประยุทธ์จะประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วแต่การประกาศครั้งนั้นกลับดูเสมือนว่าเปิดทางให้เครือข่ายของตนออกมาก่อเหตุม็อบชนม็อบ ดังเหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และอีกหลายสถานที่ มีกลุ่มคนของนักการเมืองค่ะประกาศจะทำร้ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้เห็นต่างทางการเมืองมีการเข้าประจันหน้าข่มขู่กระทำการรุนแรงจนนักศึกษาได้รับบาดเจ็บ และขณะนี้ก็ยังไม่มีใครถูกต้องตั้งข้อกล่าวหาจากการกระทำในครั้งนั้นทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนตัดภาพมาที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นนิสิตนักศึกษาค่ะถูกตั้งข้อหารายวันถูกออกหมายจับถูกควบคุมตัวแม้แต่นายแพทย์ทศพลเสรีรักษ์ค่ะที่เป็นนายแพทย์ที่เข้าไปดูความสงบเรียบร้อยรวมถึงไปดูแลความปลอดภัยของเยาวชนก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเช่นเดียวกันเกิดอะไรขึ้นคะท่านประธานนอกจากนี้ยังมีนักข่าวที่ถูกจับขณะปฏิบัติหน้าที่และเยาวชนอายุต่ำกว่า15ปีก็ถูกควบคุมตัวเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะคะว่าการปฏิบัติการของรัฐบาลครั้งนี้ไม่เป็นไปตามหลักสากลและไม่สามารถที่จะยอมรับและประชาชนจะไม่อภัยท่านเด็ดขาด คณะกรรมาธิการการปกครองของสภาผู้แทนราษฎรค่ะได้ตั้งคณะทำงานติดตามการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเพื่อเข้าช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นได้ลงไปพูดคุยกับเยาวชนนิสิตนักศึกษาที่เรียกร้องทางการเมืองเราพบว่ายังมีการคุกคามเยาวชนเหล่านั้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจท่านประธานทราบดีใช่ไหมคะว่าการออกมาเรียกร้อง ทางการเมืองในครั้งนี้ผู้ชุมนุมออกมาด้วยความเชื่อที่ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบ้านเมืองของไทยให้ดีขึ้นได้ เขาออกมาด้วยความอัดอั้นตันใจไม่ต้องมีใครมาจ้างเขาไปแต่ทุกๆวันเราเห็นอยู่แล้วว่าท้องถนนของเรานั้นเต็มไปผู้ที่ไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้จึงต้องออกมารวมพลังอันบริสุทธิ์ ไม่มีอำนาจใดแอบแฝงไว้เราต้องยอมรับในข้อนี้และเราต้องเปิดใจรับฟังค่ะถ้าท่านมัวแต่ปิดหูปิดตากลัวอำนาจของตัวเองจะหลุดลอยไปจนทำให้บ้านเมืองของเรานั้น ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ เราก็ไม่รู้ที่จะพึ่งใครแล้วค่ะนอกจากประชาชนจะต้องรวมตัวกันบนท้องถนน ท่านประธานคะดิฉันทราบว่ามีนักศึกษาถูกออกหมายจับโดยชุมนุมโดยสงบนะคะที่ผ่านมามีการควบคุมตัวเกิดขึ้นในยามวิกาลและถูกนำตัวไปตชด.ภาค 1 ปทุมธานีทั้งที่ประกาศยุติการชุมนุมแล้วดิฉันคิดว่าการกระทำเช่นนี้ของเจ้าหน้าที่เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นเรื่องไม่สมควรอย่างยิ่งเป็นการใส่ร้ายนิสิตนักศึกษาให้มีคดีติดตัวจนไม่กล้าที่จะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆอีกขณะนี้ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งถูกจับกุมไว้รัฐบาลต้องปล่อยตัวพวกเขาโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเกิดขึ้นเพราะไม่ไว้วางใจในการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งเรื่องที่มาของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับอัปยศนี้และความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินเรื่องการใช้อำนาจรัฐ โดยเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องจนเกิดการคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้าสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวยมีเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นเพียงสาเหตุส่วนหนึ่งที่ประชาชนออกมาเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วก่อนที่ประเทศชาติจะเสียหายและด้อยพัฒนาไปมากกว่านี้ ทางออกของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะดิฉันต้องขอเสนอว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก ต้องนำข้อเรียกร้องของประชาชนนิสิตนักศึกษาทั้ง3ข้อมาพิจารณาดูว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการข้อแรกค่ะที่ท่านสามารถทำได้เลยประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เท่านี้เองค่ะเป็นการแสดงความจริงใจว่าท่านอยากที่จะหาทางออกให้กับประเทศจริงๆข้อ2และข้อ3ค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่จะดำเนินการต่อไปดิฉันมั่นใจว่าถ้าวันนี้ท่านประกาศลาออกผู้ชุมนุมข้างนอกจะหยุดการเคลื่อนไหวจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดคิดได้ว่าตัวเองไร้ซึ่งความสามารถในการบริหารประเทศทุกๆด้าน พึงรู้สักนิดว่าตนเองคือต้นตอของปัญหา เป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน แม้พลเอกประยุทธ์จะกล่าวว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่ได้ออกมาชุมนุมและอ้างว่าประชาชนเหล่านั้นยังสนับสนุนตนเองดิฉันต้องเรียนว่าพลเอกประยุทธ์และพวกเข้าใจผิดค่ะความจริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้นหยุดคิดและหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองต่อไปได้แล้ว พลเอกประยุทธ์ก็รู้ว่าตนเองไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป ที่เคยร้องเพลงว่าขอเวลาอีกไม่นาน มันเป็นเพียงการหลอกลวงประชาชนเท่านั้น บัดนี้ ประชาชนทุกคน หมดความไว้วางใจในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว มันหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอบคุณค่ะ